รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Sun and Star อุปกรณ์แคมปิ้งสัญชาติไทย Atom Coffee กาแฟที่คุณทำเองได้
สวัสดีครับพบกับรายการสวัสดีครับนะครับพี่แอลพี่หมูหวานนะครับในวงการ เรื่องรับประทานอาหารเรื่องชิมเรื่องไปซอกเซ็กนู่นนี่นั่นวันนี้สวัสดีครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราอยากสร้างแรงบันดาลใจให้ซึ่งกันและกันในการ เดินทาง
อือฮึ
กาแฟ แล้วก็การพูดคุย ระหว่างนี้ผมก็ชงกาแฟเป็น มอคค่าพอตพี่แอลเคยดื่ม
เคยดื่มมาแล้ว
เคยดื่มชิม
มันดูคลาสสิกดีอะใช่ไหม
ครับผมใช่ปกติพี่แอลเป็นคนชอบดื่มกาแฟไหมครับพี่
ชอบมาก
ใช่
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟ เริ่มต้นชีวิตไม่ได้เลย
ไปรู้จักไปหลงรักกาแฟตั้งแต่ เมื่อไหร่ครับพี่
ก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาในชีวิตตอนไหน <laughs>
<laughs> พูดเหมือน <laughs> โอเค
ก็พอรู้ตัวก็ ตกหลุมรักถอนตัวไม่ขึ้น
อ๋อ
ขาดเขาไม่ได
อ้
เออประมาณนี้
ื ม
สมัยก่อนเรากินกาแฟอะไรก็ได้ขอให้เป็นกาแฟ instant ก็ได้ 3 in 1 ก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ากาแฟต้องไม่ลดหวาน
โอเค
มันได้แต่อย่าหวานเท่านั้นเองแล้วก็ต่อมาเนี่ย
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะลดน้ำหนัก มีเพื่อนแนะนำว่า
ครับ
เราควรจะกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยเป็นกาแฟดำ
ครับ อะฮะ ครับผม
แล้วทีนี้เราเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยมันจะกินยังไงอะกาแฟดำเพื่อนคนนี้ก็แนะนำว่า ให้เราลองค้นหาคือ wording นี้เลยนะที่ทำให้เรากินกาแฟดำได้
ครับผม
ลองค้นหาความหวานในความขมให้เจอ
โอ้เก๋เก๋เก๋
แล้วจะหลงรักกาแฟดำตลอดไปก็เลย ลองดู ฉันพยายามค้นหาความหวานคือพอดื่มไปจิบขั้นแรกเนี่ยมันจะขมใช่ไหม
อืม ครับผม
แล้วพอ เรากลืนลงไปมันจะทิ้งความหวานเอาไว้อะมันน่าประหลาดมากเลยทำให้เราหลงไหลตั้งแต่ตอนนั้น
ถ้าไม่ดื่มกาแฟวันนั้นจะเป็นไงพี่แอล
มันก็เหมือนเราไม่มีความมั่นใจอะ
ครับผม
ว่าวันนี้เราจะออกไปทำกิจกรรมได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะว่ากาแฟเป็นจุดเริ่มต้นในชีวิตของเราอะเหมือนตื่นขึ้นมาเราต้องอาบน้ำ
อะฮะ ครับผม ครับผม
แปรงฟันใช่ไหม
หลายคนอาจจะรู้จักพี่แอลและอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่แอลเนี่ยหลายคนเรียกว่าพี่แอลหลายคนเรียกว่าหมูหวาน
อ่าฮะ
เพราะว่า
มีหลายฉายาค่ะ
ราชายาโดยสายงานพี่แอลเกือบทั้งชีวิตถือว่าเป็นอะไรดีครับผมจะเรียกพี่แอลว่าผู้สื่อข่าวเป็นคอลัมนิสต์หรือเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ใน reporter เนาะ
ครับผม
ตำแหน่งที่ทำงาน
ครับ
reporter
ครับ
ตลอดชีวิต
ครับ
เพียงแต่ว่าการเป็น reporter ของเราอะ มาจากอาหาร
ครับผมอืม
เริ่มต้นชีวิตด้วยการเขียนคอลัมน์อาหาร
ครับผม
ช่วงนั้นเมื่อก่อนอะยังไม่ค่อยมีคอลัมน์ที่เขียน เกี่ยวกับเรื่องอาหารเท่าไหร่
ครับผมอือฮึ
ก็มีคนดังๆที่เรารู้ๆอยู่
ครับ
ในแวดวงแต่ว่าหนังสือพิมพ์เราหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะอยากจะเปิด section อาหารใช่ไหมเขาก็หาว่าเอาใครมาเขียนดีนะ
อือฮึ
แล้วปรากฏว่าเขาอยากได้คนที่ ทำอาหารเป็นบ้าง
ครับ มีพื้นฐานเข้าใจเรื่องอาหาร
พอจะไม่ต้องทำอาหารอร่อยหรือทำอาหารเก่งอะไรเพียงแต่ว่าพอจะรู้พอจะ
ครับผม ครับผม พื้นฐาน
จับตะหลิวอะไร
ตะหลิวตะนุ เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยหุงข้าวได้
ครับแอลก็เข้าตาเลย
อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีความเข้าใจในเรื่องของอาหารมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เราก็เลยได้เข้ามาตอนนั้น
ครับผม
ก็มาเขียนคอลัมน์อาหาร
อืม
26 ปี
26 ปีใช่ๆๆ
โอ้โห
แต่จริงๆตั้งใจจริงเรามาอยากมาสายนี้ไหมครับ
ใจจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นคนชอบทำอาหารเท่านั้นเอง
ครับผม
จำความได้ตอนเด็กๆเนี่ย ชอบเล่นขายของเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปไปเด็ดดอกไม้มาทำเป็นขนมหวานเอาดอกชบามาเป็นน้ำเชื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
ครับ ครับ อะฮะ อ๋อ ครับ
ขุดดินเพราะเราอยู่ต่างจังหวัดเราอยู่เชียงรายใช่ไหมอยู่อำเภอแม่จันมันก็มีลานดินให้เด็กเล่นื
ครับ อ ม
เราก็ไปเอาช้อนแม่นี่แหละ
ครับ
ไป ทำเป็นหลุมๆเหมือนขนมครกอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเอาขี้เถ้าเอาอะไรมาผสม
ครับ
ให้เป็นขนมครกหยอดลงไปในหลุม
ครับ
เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนแคะขึ้นมาขนมครกอะไรเงี้ยบางทีก็เล่นกับน้องบางทีก็เล่นคนเดียวพูดคนเดียวไปอะไรเงี้ย
อะฮะ ครับ อืม
จน
ปกตินะพี่พูดคนเดียวไม่
<laughs>
เป็นไรนะครับ
ก็เหมือนเป็นเด็กที่สามารถพูดคนเดียวได้มีจินตนาการ
<laughs> จินตนาการเป็นคน มีจินตนาการเรื่องอาหารตั้งแต่เล็ก
ก็พยายามเล่นทุกอย่างที่มันเป็นของจริงแล้วทีนี้ <chuckles> เอากล้วยมาหั่น
ครับ อาๆ
จัดจานเสิร์ฟให้น้องๆหรืออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแม่ใช้ไปเจียวไข่จำได้ตอนนั้นยังเด็กอยู่
ครับ
แล้วทีนี้ด้วยความที่เราอะชอบ
9 ขวบ10 ขวบ
เล่นคนเดียวเนาะ
ครับ
ใส่เอาสมมติผมเราสั้นเราก็เอาผ้า <chuckles> ขนหนูมาทำเป็นผมยาวอะไรอย่างงี้
ผมฉันยาวโอเค
แล้วก็เอารองเท้าส้นสูงแม่มาใส่หรืออะไรเงี้ย
ๆครับ
แล้วพอเขาให้ไปเจียวไข่เราก็ เอาไข่มา5 ฟองแล้วก็มีจาน
ครับ
เพราะห้องครัวจะอยู่ออกนอกตัวบ้าน
ครับ
พร้อมแล้วก็เดินใส่รองเท้าส้นสูงแม่ เตาอ่ะมันอยู่สูงเราถ้าไม่ใส่ส้นสูงเราจะไม่ถึงเตาด้วย
อาไม่ถึงเตาอาๆๆ
เราก็ พอได้เสร็จชอบเป็นคนวิ่งไม่ชอบเดิน
อะฮะ
วิ่งค่ะ <laughs> คราวนี้ Supergirl
โอเคพอจะเดาออกได้แล้ว <chuckles>
Supergirl พุ่ง
อืม
หมดกันเลย
อืม
จานชามและไข่แตกไม่มีเหลือ
ไม่เหลือ
มือนี่ก็จะแบบถลอก
ครับผม
แม่ก็ไปบอกแม่ว่าแม่น้องทำไข่แตกหมดแล้ว
อา
แม่ก็เลยบอกว่าก็ไปเอามาเจียวใหม่สิเป็นไรเปล่าก็ไม่เป็นไร
อะฮะ ไม่เป็นไรอา
ก็ไข่หมดแม่ก็ให้ไปซื้อใหม่
ครับ ครับ
คือแม่ไม่เคยดุไม่เคยว่าอะไรเลยเล่น
อา
เรายังนึกอยู่เลยว่าเราทำเสียหายขนาดนี้เราต้องโดนแล้วล่ะอะไรเงี้ย
ครับ ต้องโดนทำโทษแล้วครับ
แต่แม่บอกว่าก็ไปซื้อมาใหม่ไข่ไม่มีก็ไปซื้อมาใหม่
ครับ ครับ
พอเราไปซื้อมาใหม่ก็เอามาเจียวต่อ
ครับ
แต่ไม่รู้นะใครเป็นคนเก็บซากเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาๆๆครับ
เราก็เจียวต่อทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยเราไม่โดนดุอ่ะเราจะเล่นอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อืมครับ
จากนั้นมาก็กลายเป็นคน ชอบทำอาหาร
ครับ
ชีวิตของเราครับในยุคนี้อยู่กับความเสี่ยงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องวัคซีนนะครับก็อาจจะควบคุมไม่ได้นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับที่สำคัญและผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นผู้ป่วยเพิ่มขึ้นและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วย แต่วันนี้ครับคุณจะปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เพราะว่าเรามีนวัตกรรมของคนไทย Big Blue O2 Bipolar Ionizer Technology ตัวนี้จะเป็นตัวที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเชื้อราที่ลอยอยู่ในอากาศทำให้ชีวิตเราปลอดภัยครับ
ผ่านการทดลองนะครับจากสถาบันต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยฮะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะใหม่ล่าสุดก็คือสถาบันวิจัยทางการแพทย์ของมอ.สงขลานครินทร์ครับ
ครับผมนะฮะนี่แหละครับทำให้คุณนั้นไว้ใจได้แน่นอนนะครับกับความปลอดภัยที่คุณจะใช้ Big Blue O2 Ionizer นะครับรุ่นต่างๆอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับนะฮะนั่นคือ H1
ใช่ครับ ก็คือจะกินพื้นที่ 48 ตารางเมตรนะครับแล้วกำจัด
ครับ
PM 2.5
ครับแล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆด้วย
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะกับราคาน่ะจากปกตินะครับ
ครับ
22,000 บาทครับวันนี้อาจารย์บอกว่าลดให้เลยครับเหลือเพียงแค่ 15,000 บาทนะครับ ใครอยากจะได้ไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยนะครับนี่เลยฮะ P1 ครับตัวนี้
ครับ จะกินพื้นที่ 32 ตารางเมตร ตัวนี้จะทำหน้าที่บำบัดอากาศก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่ลอยมาในอากาศนะครับ แต่ไม่ได้กำจัด PM 2.5
ครับผมนะฮะจากราคาปกติครับ 6,900 บาทครับอาจารย์บอกว่าเอาไปเลยกับราคาเพียงแค่ 5,900 บาทครับนะฮะ อีกหนึ่งรุ่นครับนั่นคือ P2
ครับ ซึ่งกินพื้นที่ 20 ตารางเมตร กำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่ลอยมาในอากาศเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมจากราคาปกติครับ 3,500 บาทครับวันนี้อาจารย์บอกว่าเอาไปเลยครับกับราคาเพียงแค่ 2,500 บาทครับส่วนใครนะครับที่สนใจนะฮะโทรมาสอบถามได้นะครับ
อย่าใช้ชีวิตบนความเสี่ยงครับ
ช่วยกำจัดเชื้อราให้หมดไปกับ Big Blue O2 Ionizer กันครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ Moka Pot Box ชุดชงที่ต้องมีดีต่อนักเดินทาง
พอมามีโอกาสได้ทำงานเขียน
อือฮึ
นะฮะเรื่องอาหารเราไม่ได้ทำ เราไปหาข้อมูล
อะฮะ
เราไปชิม
อะฮะ
เราไปสอบถามเราไปคุยกับเจ้าของสูตรเจ้าคนที่ทำที่ร้าน
อือฮึ ใช่
บทบาทการทำก็จะน้อยแต่มาทำอย่างอื่นทำในส่วนของงานเขียนงานพิมพ์
อะฮะแต่มันก็มีส่วนตรงที่ว่าพอเรารู้เราสนใจเรื่องอาหาร
ครับผม ครับ
พอเราไปเห็นอาหารที่เขาทำเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะรู้ว่าสูตรนี้ทำยังไง
ครับผม
แตกต่างจากสูตรนั้นยังไงเฮ้ยทำไมมันอร่อยกว่าเขาใส่อะไรลงไปคือพอเราเป็นคนทำด้วยอะเราก็จะวิเคราะห์ได้ว่าสูตรตรงเนี้ยต่างจากสูตรตรงนั้น
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วมันอันนี้มันอร่อยสิ่งที่มันอร่อยเด้งขึ้นมาไม่เหมือนใครเนี่ยใส่อะไรลงไปอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
คือสมมติว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำอาหารเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นเนี่ย
ก็ เขาบอกมา1 2 3แต่มันไม่มี 1.2 1.3 1.4
อาๆ
นี่เป็นประโยชน์กับคนอ่านมากพี่แอ
เรา เรารับประทานแล้วเราจะรู้เลยว่าเฮ้ย
ล
อันนี้มันอร่อยไม่เหมือนใครเพราะอะไรอะ
ลง detail ให้ไปได้
อืม อืมแล้วบางทีเราก็มานั่งคิดเองว่าใส่อันนี้หรือเปล่า
ครับ
แล้วเราก็ไปถามคนทำว่าใส่อันนี้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ว้าวผมว่าเป็น
อืม
หนึ่งคือเราก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มพูนความรู้
อืม
ทักษะที่เรามีอยู่ก็ต่อยอดไปส่วนคนอ่านผมว่า
ใช่
นี่คืองานที่มันไม่ใช่แค่ลำดับ1 2 3 process 1 ถึง
อือฮึ
10จบแต่มันมีซอยมันมี 1.1 18.5 อะไร
อือๆๆ
ให้เป็นความรู้มากขึ้นให้เป็น
อือฮึ
how to มากขึ้นโอ้ยดีอ่ะพี่แอล แล้วไอ้คำว่าหมูหวาน
อืม
มันมาได้จะใด
เขียนคอลัมน์แรกๆเนี่ย
ครับผม
ยังไม่ได้ใช้ชื่อหมูหวานนะ
ครับผม
ใช้ชื่อจริง
ครับ
แรกๆเนี่ยลำบากมากเพราะว่าเรายังไม่เคยเขียนคอลัมน์อาหารใช่ไหม
ครับผม ครับผม
แล้วเป็นคอลัมน์ที่เราจะต้องไปหาร้านอาหารเอามาเขียนลงในหนังสือ
ครับผม
แล้วพอเราไปแนะนำตัวบางทีเขาก็ไม่รู้จักเพราะว่าคอลัมน์เราเพิ่งเริ่มใหม่ๆหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ
ครับ ครับ
บางคนก็ได้ยินเป็น มหาวิทยาลัยกรุงเทพอะไรเงี้ย <chuckles> นึกว่านักศึกษาจะมาทำวิจัย <laughs>
<laughs> ใหม่ทั้งตัว แบรนด์ใหม่ทั้งเราด้วย
อาใช่ๆ
ทั้งคอลัมน์ด้วยอะไรก็ว่าไป
ก็สนุกดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะหมูหวานเนี่ยมาตอนหลังพอเปลี่ยนไป
ครับผมครับ ครับ
คอลัมน์อาหารเนี่ยเข้าไปอยู่ใน section ของเสาสวัสดีอ่ะตอนแรกอ่ะมันอยู่ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจฉบับวันศุกร์
ครับ
จุดประกายฉบับวันศุกร์
ครับ
ชื่อว่าสุขสำราญ แล้วพอต่อมาเนี่ยเขาแยกเป็นแท็บลอยด์
ครับผม
ไปเป็นเสาสวัสดีอ่ะในนั้นก็จะมีท่องเที่ยว
อือฮึครับ
อะไรเงี้ย ก็เลยอาหารก็เลยย้ายไปอยู่กับท่องเที่ยว
ครับผม
แล้วก็กลายเป็นคอลัมน์อร่อยริมทาง
อืม
ซึ่งคราวนี้หมูหวานก็จะตะเวนไปชิมร้านริมทางต่างๆร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านข้าวมันไก่อะไรที่อร่อย
ครับผม ครับ
แล้วก็เอามาเขียนแนะนำในนี้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหมูหวานคือใคร
ครับ ครับผม
ชิมเนี่ยเราก็สามารถที่จะวิจารณ์ได้เลยว่า อุ๊ยอันนี้อร่อยนะแต่โอ้โหเสียดายน้ำจิ้มเนี่ย
ครับ
มันถ้ามันเผ็ดอีกนิดนึงถ้าใส่สมมติข้าวมันไก่อะ
ครับ
ถ้าน้ำจิ้มเนี่ยมีขิงมาเติมขิงซอยมาเติมอีกหน่อยจะอร่อยนะ
ครับผม
คือเราเขียนแบบ ตรงไปตรงมาแบบนี้เลย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่อ่านคอลัมน์นี้ ไปกินตามแล้วก็รู้สึก
ครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับ
ก็เลยติดตามมาตลอดติดตามคอลัมน์หมูหวานชวนชิมมาตลอดกระทั่งแบบเพื่อนเราอ่ะเป็นเพื่อนที่เรียนมัธยมมาด้วยกันอ่ะ
อา ครับ ครับ ครับ
เขาเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าหมูหวานชวนชิมก็คือเรา
อืม
ก็คือมีหลายคนถามเหมือนกันนะว่าทำไมถึงชื่อหมูหวานชวนชิม
ครับผม
มันเหมือนกับ เรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับเรานะ
อืม อ๋อแต่
ก็เลย
เรื่องหมู
คิดว่าเป็นหมูแล้วกัน
ครับ
แล้ว ของกินมันก็ต้องเป็นหมูเนาะแล้วเราก็ชอบกินเมนูอะไรที่หมูหมูด้วย
ครับ อะฮะ
แล้วหมูหวานก็เป็นเมนูหนึ่งที่เราชอบกินด้วย
ชอบอ๋อ
แล้วเราเองอ่ะก็มีคนเรียกเราว่าไอ้หมูอ้วนอะไรเงี้ย
ไอ้หมูอุ่น
เราก็ หมูแล้วกันว่ะ
อืม
แล้วทีนี้เราอ่ะก็เป็นเราก็คิดเอาเองเนาะว่าเราเป็นผู้หญิงหวานหวานอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เราก็เลยคิดว่าหมูหวานละกัน
อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
มันก็เลยมีความหมายอยู่ในนี้ทับซ้อนกันหลายความหมาย
ครับ ก็ล้วนแต่เป็นความหมายที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าคำว่าหมูคำว่าหวาน
เออ
แล้วก็สิ่งที่เราทำ
คงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนไทยและคนทั้งโลกนะครับกับการแสดงอากาศยานไร้คนขับแปรอักษรหรือว่าโดรนแปรอักษรในวโรกาสและวาระสำคัญต่างๆนะครับโดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
ซึ่งสมาคมของเรานะครับนอกจากโดรนแปลอักษรแล้วเรายังทำโดรนเกษตรโดรนดับเพลิงโดรนฉีดน้ำนะครับและก็โดรนกู้ภัยเรายินดีนะครับที่จะให้คนไทยทุกคนได้ใช้สิ่งที่คนไทยทำขึ้นมาครับ
ถ้าหน่วยงานทางภาครัฐนะครับหรือว่าเอกชนสนใจสามารถติดต่อใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับครับ
ร่วมกันภาคภูมิใจกับฝีมือคนไทยด้วยกันครับ
สนับสนุนโดย Big Blue O2 Ionizer เพื่อทุกลมหายใจที่สะอาดปลอดภัย Happy Coffee อร่อยเข้มเต็มรสกาแฟ
อะไรคือความแข็งแรงในงานเขียนของพี่หมูหวานจริงๆความจริงหรือเปล่า
ความจริง
ถูกต้องไหมถ้าผมเดา
เพราะว่าเราก็เชื่อในลิ้นของเราเหมือนกันว่า เราสามารถที่จะรู้ ว่าสิ่งนี้ อร่อยหรือไม่อร่อย
ครับผม
ยังไง
ครับผม
อันนี้ควรจะทำยังไงให้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยเพราะอะไร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนที่ลิ้นตรงกันอะ
ครับ
เหมือนแบบชิมแล้วตามหมูหวานแล้วไม่ผิดหวัง
ผมว่ารสนิยมรสชาติที่นิยมรสนิยม
รสนิยมตรงกันลิ้นตรงกันนั่นเอง
ครับผม
ก็จะติดตามเราว่ามา
ครับผม
ตามเราแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่โกหกอ่ะ
ครับ
คือมันการโกหกมันก็ทำลายตัวเราเอง
ถูกต้องครับอืม เดี๋ยวลองชิมกาแฟดูครับเนี่ย จริงๆมันไม่ได้อาจจะไม่ได้
อ
fix แค่เป็น
ืม
moka pot เป็นอย่างอื่นหรือเป็น slow bar หรืออะไรจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตนั่งคุยกันกาแฟที่เปลี่ยนไป
อืม
แล้วก็บรรยากาศที่เปลี่ยนไปอาจจะ จริงๆอาจจะอยู่หน้าบ้านทางรายการสวัสดีครับเราร่วมกับ Atom Coffee พี่
อ
เนี่ยฮะพี่แอลชุดืด้านขวามือพี่แอลเนี่ยมันจะ
ม มีอะไรประกอบด้วยอะไรบ้าง
มีหม้อต้ม
ค่ะ
มีเตา มีแก๊สมีกระดาษรองอยู่ในกล่องใบนี้กลางขาแคมปิ้งไปอะไร
อ่าฮะ อืม อันนี้คือกาแฟที่บดเมื่อครู่ใช่ไหม
ใช่ครับมีเมล็ดกาแฟด้วยใช่นี่แหละ
โอ้โหก็แบบบดละเอียดดีนะเออ
ใช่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 ก็ลองดูหากใครชอบ พอบางครั้งเราเจออะไรที่ไม่ชอบเนี่ยพี่เอาหาทางออกไง
จริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตคนเราถ้าไปเจออะไรที่มันราบรื่นมันก็ดีเนาะมันก็ทำให้เราสดชื่นอารมณ์ดีรู้สึกวันนั้นเป็นวันที่ เต็มที่สดชื่น แต่ถ้ามันเจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา พยายามที่จะเข้าใจ
ครับ
ว่า ที่ต้นตอของปัญหาเนี้ยมันมายังไง แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ
ครับอืม
กับปัญหา
ครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะมาทำลาย สิ่งรื่นรมย์ของเราได้
ครับ
โอเคตอนมันมากระทบแรกๆเราอาจจะมีอารมณ์นิดหน่อย
ครับผม
แต่ภายหลังจาก มีอารมณ์นิดหน่อยอ่ะเราต้อง calm down ของด้วยตัวเองด้วยการพยายามคิดถึงเหตุผล เหตุผลว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อสะดุดใจ
อา
เราหรือเกิดปัญหาไม่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามที่จะ ค้นหา
ครับ
คำตอบ
ครับ
ที่มันมา support ปัญหานั้น
ครับ
ก็ทำให้เราเข้าใจปัญหานั้น
พูดถึงแคมปิงพี่แอ๊วปกติเป็นคนชอบเดินทาง
ชอบเดินทาง
แต่ว่าถ้าเดิน
ไม่ชอบอยู่กับที่
<chuckles> แต่ว่าถ้าเดินทางกับบรรยากาศแคมปิงมีประสบการณ์มาบ้างไหมครับพี่ <chuckles>
<laughs> พ่อไม่ปล่อยให้ไปไหนกับใครเลย
อ๋อครับผม
จนกระทั่งมาทำงานนี่แหละที่เนชั่น
ครับผม อะฮะ
ก็ไปแคมปิ้งกับเพื่อน
อา
แก่งกระจานก็ซื้อไข่ไก่ผักหมูอะไรต่างๆ
ที่ไหนนะ อาอะฮะ
หิ้วกันขึ้นไปบนอุทยานแล้วก็ไปเช่าเต็นท์
ครับผม ครับผม
กางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอนโอเค
ก็คนละเต็นท์คนละเต็นท์ใช่ป่ะ
คนละเต็นท์เลยเอาแบบอ๋อเอา
คนละเต็นท์เต็นท์เล็กๆอ่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้เราไม่เคยกางเต็นท์
ครับผม
พอเรากางเสร็จ นอนอยู่เต็นท์มันยุบลงมา
<chuckles> กาง
<laughs> ตะเกียกตะกายออกมา
อาอะฮะ
เพื่อนๆต้องมาช่วยกันกางใหม่เพราะเรากางเต็นท์ไม่เป็นไง
ครับผม ไปครั้งนั้นพี่แอลรู้สึกว่าการแคมปิงครั้งนั้นน่ะ มันได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับพี่แอล
ก็ได้ความสนุกตื่นเต้น แปลกจากที่เราเคยเป็นเพราะเราไม่เคยไป แบบแคมปิ้งแบบนั้นอีกเลยอ่ะ ถ้ามีแคมป์แล้วแบบบรรยากาศดีๆมีเพื่อนที่เราถูกคอคุยกัน
ครับผม
ตื่นเช้าขึ้นมาต้ม กาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จิบกาแฟกินขนมปังนั่งคุยกันแดดส่องมา
ยกตัวอย่างเมนูอาหารสักอาหารหนึ่งถ้าไปแคมปิงพี่แอลพี่แอลคิดว่าอะไรที่แบบ
โอ้โห
เอาสักอย่างหนึ่งเอาแบบ
ไข่เจียวสิ <laughs> ซื้อไปเป็นแผงเลยไข่เจียว
<chuckles> อันนี้เมนูแล้วเหรอ อา มีไข่เจียวอะไรพิเศษไหมถ้ากับเนาะ
ไข่เจียวธรรมดาเลยแล้วก็ต้องมีต้มยำ
ครับผม
มีต้มยำด้วย
อะฮะ
แล้วก็ผัดผักบุ้ง
อะฮะ
อะไรพวกเนี้ยอีกอันนึงปลากระป๋องยำปลากระป๋องจ้ะ
<laughs>
<laughs> ยำปลากระป๋องเลย
เดี๋ยวนี้เขา advance มากเลยนะพี่แอล
อ่ะฮะ
เขาเป็นหมูกระทะกันนะ
เหรอสมัยนั้นหมูกระทะยังไม่มา
ยังไม่มากระทันยังหมูกระ แล้ววันนี้ ถ้าพูดถึง หมูหวาน ในช่วงต่อไปของชีวิต
ก็ยังคง ใช้ชีวิตอย่างนี้ไป
ครับ
ยังคง จิตวิญญาณของการชิมอาหารน่ะ
อือฮึ
มันอยู่กับตัวเรานะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่แพลตฟอร์มไหนเพราะเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมีเดีย
ครับ
IG Instagram
ครับ
เพจส่วนตัวหรืออะไรต่างๆนานาเราสามารถ ที่จะทำงานที่เรารักตั้งแต่ต้น
ครับ
จนแบบว่าทำไม่ไหวอะซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ทำไม่ไหว
ครับ ครับ
แต่เราก็ยังจะอยู่กับอาหารนี่แหละ
อืม ครับ พี่แอลมีหลายอย่างทำตอนเนี้ย ช่วยบอกหน่อยว่าทำอะไรบ้างรายการอะไรบ้างเดินทางไปอะไรคอลัมน์มันไงติดตามมันยังไงได้บ้างครับพี่แอล
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพธุรกิจเครือ
ครับผม
The Nation เนาะ
ครับ
สิ่งที่ทำตอนนี้ ฉบับเสาร์อาทิตย์ที่เป็นไลฟ์สไตล์
ครับ
ในหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ใน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แพลตฟอร์ม
ในแพลตฟอร์มของ
ออนไลน์
ออนไลน์เนาะ ก็เข้าไปติดตามกันได้หมูหวานก็ยังเขียนในนั้น
ครับ
คอลัมน์อร่อยริมทางที่หายไปช่วงหนึ่งเนี่ยตอนนี้ได้กลับมาแล้วด้วย
โอเค อร่อยริมทาง
อร่อยริมทางซึ่งเป็นคอลัมน์แรกๆที่หมูหวาน
ครับ ครับ
แอบไปชิมตามร้านรวงต่างๆโดยที่เขาไม่เคยรู้
ไปโดยไม่มีใครรู้จักอะนะใช่ครับ
เคยโดนด่าด้วยซ้ำ
ครับ
ยกกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายรูป
ครับ
เจ้าของร้านมาบอกว่าถ่ายทำอะไรถ่ายเอาไปทำอะไร
ครับ ครับ
ก็บอกว่าเอาไปลงหนังสือพิมพ์มันอร่อยบอก
ครับผมอืม
ร้านอ้วขายดีแล้วไม่ต้องลงหนังสือพิมพ์
อะฮะ อะฮะ
โอ้โหน้ำตาเล็ดมาแล้วอะไรเงี้ย
น้ำตาเล็ดเลยนะ
คือคอลัมน์เมื่อก่อนเนี่ยได้กลับมาอยู่ในออนไลน์ชื่อคอลัมน์อร่อยริมทางโดยหมูหวานเหมือนเดิมก็จะมี
ครับ อร่อยริมทางครับผม
รายการที่เราทำ on YouTube ของเราเองนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนตัวของเรา
ครับครับ ครับอืมอืม
นะคะก็ by จุดหมูหวาน
ครับผมเข้าไปดูครับ
มี2 รายการก็คือ Exclusive by หมูหวาน
ครับผม
กับรายการเที่ยวฟินกินซ่า by หมูหวาน
อืมวันนี้ต้องขอบคุณพี่แอลมากที่เป็นแขกขอบพระคุณครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ทางเราต้องไปแล้วครับงั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ